สวัสดีครับแม่นุช
สวัสดีค่ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมก็มาตามต่อโค้งสุดท้ายของคุณแม่นุชเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับแม่ว่าแม่ก็ฝันแล้วเนาะครับ
ฝันแล้วมานั่งเล่นบ้านหมู่ใกล้ๆบ้าน <laughs> เลยไป
ครับถ้าอยู่พุ่นมันก็เสียงดังเนาะแม่
เสียงดังก็เลยมานั่งเล่นอยู่นี่ก็เลยอันนี้นั่งเว้าอันนี้
อืม ครับครับ
จ้า
ไอ้จุ๊บจิ๊บก็บ่ทันฝันโค้งสุดท้าย
บ่ทันฝันเลยโค้งสุดท้ายนี่
อืมครับเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะ
รอมึงมันก่อนมาทามันฝัน
เพื่อฝันดีเนาะครับ
มื้ออื่นมื้อฮื้อไปมาทามันฝันเนาะ
ครับ
<laughs> ถ้าผู้เขาฝันแม่นเนาะ
ครับถ้าบ่ฝันก็บ่ได้เลยเนาะ
ถ้ามึง แม่นบ่ฝันก็บ่ได้ ถ้าบ่ฝันก็สิแม่นสิบ่แม่นสิโตเดียวนั่นบ่ครับบ่ฝันก็สิ2
ครับ
4ของมันเด้
ครับ
คันบ่ฝันแม่ก็เอาลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ
อืม ครับครับ
ของแม่
แล้วโค้งสุดท้ายนี่แม่ฝันว่าจั่งใดครับแม่
แม่ว่าแม่ก็ฝันแปลกเนาะ
ครับ
เว้าเลยเนาะ
ครับเว้าให้ท่านผู้ชมฟัง
แม่ก็ฝันแปลกๆอันเสียงผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศเนาะ
ครับ
เพิ่นประกาศปางๆเพิ่นว่าผู้ใดมีนกผู้นั้นเด้อรวยเพิ่นว่า
ครับ
ไปหาจับนกมาขายเด้อเขาสิมาหาซื้อนกเพิ่นว่า
ครับ
เออแม่ก็เลยเอิ้นอีจุ๊บจิ๊บอีกไดในความฝันน่ะ
ครับ
เอ้ยแม่ก็เลยว่าแม่แปลกว่ามาฝันเกี่ยวอีจุ๊บจิ๊บเนาะเอิ้นจุ๊บจิ๊บว่าจุ๊บจิ๊บอันผู้ใหญ่บ้านประกาศได้นี่ว่าให้ไปหาจับนกมาขายผู้ใดจับนกได้ได้รวยได้จีบผู้สิไปบ่ไปนำแม่บ่เอ้าไปก็ไปที่ละแม่เพิ่นว่าบัดนี้พ่ออีจุ๊บจิ๊บว่าไปก็ไปบัดนี้อีจุ๊บจิ๊บเพิ่นว่าโอ้ย ข่อยมาเมื่อยแต่แม่ข่อยสิไปนำเจ้าอยู่บ่เพิ่นว่า
ครับครับ
เอ้ามึงบ่ไปกูก็สิไปเพราะว่ามันรวยเด้เอาได้นกมีนกนี่ก็เลยว่าแม่สิไปผู้เดียวเด้อซั่น
ครับ
แม่ก็ได้สิเอาหยังล่ะแม่ไปเอายางสติ๊กเลยว่า
อืม
แม่ก็ได้ยางสติ๊กไปเข้าป่าบุกไปผู้เดียวได้ป่าโอ้ยป่าดงดิบบักใหญ่เลยแหละ
ครับ
อันเข้าไปผู้เดียวนะอีจุ๊บจิ๊บเอิ้นจังไดมันก็ว่าบ่ไปนำดอกแม่จะไปโลดมันว่า
ครับ
ที่แรกเอิ้นมันว่าสิไปอยู่วันมันบ่ไปบัดนี้ก็ไปผู้เดียวไปยิงนกเนาะพอยิงตกลงมาตกลงมานกนั่นจักนกอีหยังดอกยิงแม่ก็ยิงจังซี่มันก็ตกลงมาได้นกหกตัว
ครับ
หกตัวมากองไว้มากองไว้นี่บัดนี้ก็เพราะกำลังสิกองกำลังสิยิงอีกสองตัวมันเฮี้ยงกันอยู่จังซี่ได้เป็นคู่
อืม ครับ ครับ
เฮี้ยงกันอยู่สี่กำลังว่าสิยิงปุ๊บทหารบัดนี้ทหารเพิ่นก็เลยมา
ครับ
ทหารเพิ่นว่า โอ้ยเฮ็ดหยังล่ะแม่ป้าเจ้าเฮ็ดหยังล่ะงุ่มอยู่นี่เพิ่นว่ายิงนกตีเขายิงนกไปขายก็เลยว่าเอ้า
ครับ
ผมก็ได้ยินข่าวอยู่ได้ว่าผู้ใดมีนกผู้นั้นเลยรวยเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
อันเขาซื้อแพงไหน แต่มีอย่างเดียวเด้อแม่ป้าข่อยสิบอกเจ้าคันเจ้าอยากได้ราคาแพงให้เจ้าตัดหัวมันเด้อเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นว่าจังซี่เนาะ
ครับครับ
ให้ตัดหัวมันเลยเพิ่นว่าเอาตัดกับมีดแม่ก็มีเด้มีดแม่ก็เอามาก็เลยว่าสิตัดก็ตัดเด้ก็เลยว่า
อืม ครับ
บัดนี้แม่ก็เอานกนั่นวางสิขอนไม้เนาะอยู่ในป่าเนาะขอนไม้แม่ก็ตัดจุดจุดจุด
ครับ ครับ
หกตัวไม่ตัดหัวเบิดเลย
ครับ
เออไม่ตัดหัวเบิดก็เลยว่าโอ้ยบัดนี้ล่ะแม่ป้าสิรวยเพิ่นว่าแม่ป้าได้นกต้องหกตัวผมหายังบ่ทันได้อยู่ในนี่เพิ่นว่าอันทหารน่ะว่าหลายคนในทหารมานั่น
อืม ครับ
บัดแม่เทิงแม่ตัดหัว บัดนี้เทิงแม่ก็เหลียวมึงนกสองตัวมันเหลียวมึงแม่คือกันได้นกสองตัวอยู่เทิงๆน่ะ
ครับ ครับ
แม่ว่าเดี๋ยวกูสิยิงมึงตายมึงเหลียวมึงก็ว่าในความฝันน่ะแม่ก
ครับ
ูสิเอาอีกสองตัวนี่เอาแท้ก็เลยว่านะ
ครับ
เว้าในความฝันตกใจในความฝันน้อยก็เลยว่าเสียจังได๋ก็สิเอาให้ได้นกสองตัว
ครับ
แม่ก็เลยว่าแม่สิถือเลขอีกบ่ในใจแม่ว่าแม่สิเอาให้ได้นะ
อืม ครับครับ
บัดนี้แม่นั่นตีว่าหัวนั่นหก
ครับ
นกสองตัวแม่ตี62กับ52เดี๋ยวนี้แม่ตีนะเพื่อนผู้ส้มสิตีแนวใดเท่านั้นละ
แม่ตีใส่
ใส่ตัดหัว
หก
นกนะหกตัว
ครับ
หัวก็ห้าเนาะหัวห้าหัวหก
ครับ
บัดนี้มันมีสองตัวอยู่เทิงต้นไม้แม่ตี62 65 62นี่บ่แม่ว่า
65
เออ
62
เออแม่ตี
อ๋อครับครับ แม่
มันสิมีบ่แต่บ่ได้เป็นตัวเลขเลยฝันงวดนี้แม่ตีเอาเอง
ตีเป็นปริศนา
ตีเป็นปริศนาเลย
ก็คือแม่ฝันเห็นลูกสาวคือเก่า
อันนี้ลูกสาว
ฝันเห็นจุบจิบ
อันนี้จุกจิบ
ครับก็คือ ฝันเห็นจุบจิบแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกา
เพิ่นประกาศว่า
ศว่าพาผู้ใดมีนก
ประกาศว่า
สิรวย
สิร่ำสิรวยเลยเพิ่นว่าโอ๊ยต้องไปหาแล้วนกนี่ในใจนี่ไปหานกให้ได้มันจังสิรวยในความฝันนะ
ครับ ครับ ครับ
แม่ก็ไปดันด้นไปผู้เดียวเลยในป่า
ครับส่วนจุบจิบจุบจิบก็บ่ไป
ที่แรกเพิ่นว่าสิไปบัดนี้เอาไปโอ๊ยแม่ข่อยเมื่อยข่อยบ่ไปนำเจ้าดอกจะไปซะมันว่า
ครับ ครับ
ก็เลยไปผู้เดียว
ก็เลยไปยิงนกได้หกตัว
ได้หกตัวมากองตัดหัวกองไว้เลยเด้
ครับ
แม่ก็เลยว่า6 6 5 6 2เอ้า
ครับ
ก็สิว่า
6562แม่ตีใส่เลขเป็นเลขสองตัว
6 2 เป็นเลขสองตัว
สองหาง
แม่นสองหาง
ครับ แล้วถ้าสามตัวแม่มันสิมีหนึ่งนำบ่เพราะว่านกนี่น้ำ
นกนี่มีหนึ่งลูกชายว่าอยู่ตีลูกชายฟังมันว่าเจ้าก็ตีไปตี162
นกน้ำหนึ่ง
1 165
อ๋อ
เพิ่นให้ตีจังซี่
เอาลูกชายอันนี้ลูกชายตีให้
ลูกชายตีให้
ครับครับเพราะว่า
นกมันเป็นหนึ่งในแม่เพิ่นก็ว่าอยู่
ครับเพราะว่าผมก็คิดคือลูกชายแม่ล่ะ
เพิ่นตีให้
เพราะว่านกมันก็น้ำหนึ่งเนาะ
นกหนึ่งเพิ่นว่า
ครับ แม่ตีให้ก็คือ165กับ 162ถ้าเป็นเลขสามตัว
162 แล้วก็ตัดหางเอาตัดหัวตัดเอาเนาะ
ครับแล้วก็ตัดซื้อกลับไปกลับมา
ก็สิว่าก็ตัดเอาสิ
ครับ
ซื้อกลับไปกลับมา
อาจจะเป็น62 65 16
62 65 จ้ะ
15 ครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าตัดนะ
ประมาณนี้แหละ
ครับครับ อืมบ่แน่ได้อแม่แต่แม่คิดว่าตะของนี่สิถูกเลข
เอา สิถือเลยแม่ว่าแม่สิถือเลขเลย
เพราะว่าในความฝันแม่ว่าสิเอาให้ได้
จะเอาให้ได้เลยนะนกสองตัวนี่จะเอาให้ได้แต่หกตัวคือได้แล้ว
ครับครับ
แม่ก็เลยว่าหกตัวได้แล้วห่วยมาคิดมามันก็พิจารณาอยู่ได้นี่หกตัวนี่ได้แล้วคือแม่ซื้อเลขถือแล้วบ่แม่ก็ว่า
อืม อืม ครับ
คือ
แล้วแม่ซื้อเลขหยังไว้แล้ว
ซื้อ24นี่ติ
อ๋อเลขจุบจิบ
ซื้อเลขจุบจิบ
ซื้อเลขจุบจิบไว้เนาะ
324เลขสองสามตัวมันเนาะ
ครับ
แม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้
เพราะว่าเลขที่จุบจิบฝันเห็นเลขนี่ก็คือเลขมันอยู่ตรงหม้อ
ในหม้อ
หมอในหมอในหมอนี่คือ24 ครับ
24 24 แล้วแม่ตีเลข3ใส่
แต่เลขไอ้ที่ว่าเหลือจากนั้นก็คือเมนูตีเพิ่มเติมให้ซื่อๆ
ตีเพิ่มเติมเอา
ครับ แต่เลขเขาจุ๊บจิ๊บจริง
เลขเขาตัวเดียว
ๆนี่24
24ตัวเดียว
ครับ แล้วก็
แม่ก็ใส่ลอตเตอรี่ไว้3ใบอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
แม่ก็ว่าสิเอาให้ได้จังได๋ก็สิเอาให้ได้รวยแท้ๆในความฝันมีนกแล้วนะดีใจหุ่มๆว่าเจ้าของมีนกเสียไปขายเอาไปขายจนว่ามันรวยไปแล้วแม่ผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใดมีนกรวยเพิ่นว่า
อืม ครับ ครับ
นี่ก็แปลกเนาะฝัน
อืม รอบนี้แม่ก็เกี่ยวฝันเกี่ยวกับจุ๊บจิ๊บอีกแล้ว
ฝันอีจุบจีบอีกอย่างเงี้ย
เพราะว่าเวลาแม่ฝันเห็นลูกสาวยามใดนี่ เลขของแม่มันออกตลอดเด้
ออก
ที่ผมสังเกตเบิ่งมาตลอด
แม่นคือสิออกเลขนำอีจุบจีบบ่คือเลขมันสิเข้าบ่เพราะว่าแม่ก็ซื้อเลขมันได้ไว้ได
ครับ
แม่ก็เลยว่าคือเลขเขาสิเข้าบ่มันว่ามันเมื่อยแล้วล่ะแม่เจ้าไปเอาผู้เดียวโลดข่อยเมื่อยแล้วข่อยสิอยู่แล้วมันว่าข่อยสิอยู่บ้านคือเลขมันอยู่ล่ะบ่แม่ก็ว่า
อืม อืม ก็บ่แน่
เออสงสัยอยู่นี่ก็พากันเว้ากันโสเลกันแซวยามเช้ามาฮ้วย
ครับ ครับครับ
มันเลขมันอยู่ล่ะบ่เพิ่นว่า
อืม เพราะว่าโค้งสุดท้ายนี่เนาะจุ๊บจิ๊บก็บ่ทันฝันหยังเนาะ
บ่ฝันเลยมันอยู่ซื่อๆมันว่ามันบ่ฝันแม่บ่ฝันเลยเด้แม่มันว่า
อืม ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกจักมื้อสองมื้อ
มื้อจักมื้อสองมื้อมื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะก็จังว่าอันนี้
ครับ เพราะว่า เพราะว่าเลขมันก็ใกล้สิออกแล้วเนาะ
จังมา จังมาใหม่อีกมื้อสองมื้อจังมาใหม่
ครับ ครับ
มันใกล้สิออก
เหลืออีกมื้อเหลืออีกมื้อเดียวสองมื้อ
มื้อหนึ่งสองมื้อเนาะ
ครับ
มาใหม่ตามมันฝันโค้งสุดท้าย
ครับ
เฮาก็เอาไปซื้อโค้งสุดท้าย
ครับ
โอ้ย
ถ้าฝัน
ยากนะ
ก็คือถ้า มื้อสุดท้ายพอดีเนาะผมก็สิรีบรีบมาเอา
มื้อสุดท้าย
ครับสิได้ลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง
แม่นๆอันนี้ก็รีบมา
ครับ แต่ตอนนี้ก็บ่ทันฝัน
บ่ทันฝัน
ครับ ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าประมาณนี้ล่ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับ ก็คือรอบนี้คุณแม่นุช ฝันว่าตัวเองเนี่ยไปยิงนกได้6ตัวเนาะแม่เนาะครับ
ยิงนกได้6 ตัว
แล้วก็มี นกที่ยิงไม่ได้อีก2 ตัวที่อยู่บนต้นไม้
2 ตัว ต้นไม้
ครับ และจำนวนนก6ตัวเนี่ยแม่นุชก็ ฟันหัวขาด
ตัดหัวขาด
ตัดหัวขาดครับ แม่นุชเลยตีให้ว่า
65
165 กับ
162
162 ครับ
จ้า
ก็เป็นเลข2หางเนาะแม่เนาะ
จ้า2หาง
ก็อย่าลืมตัดด้วยเนาะ
ตัดด้วย
ครับงวดของวันที่1เมษายน66ครับ
ค่ะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
จ้า <laughs> แม่นแหละ
<laughs> ครับแม่ ทางท่านผู้ชมท่านใดที่ตีตัวเลขเก่งๆกับซอยเมียนมาน้ำแน่เนาะแม่
ค่ะ จ้าจ้าแม่น
ครับครับผมก็ขอบคุณแม่นุชหลายๆครับแม่ขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีค่ะ